ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK สี่สิบแปด ค่ะ
จากฝัน Travel นะคะ ที่เที่ยวในฝันที่อยากจะไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต
หลายที่
ที่จริงก็มีหลายที่มากๆสำหรับเชออยากไปขั้วโลกเหนือไม่อยากไปแบบไปดูแสงออโรราสักครั้งกับกับอยากไปอวกาศค่ะ
อืมอยากไป
ไปเที่ยว ไปเที่ยวนะ ไม่ใช่ไปทำงาน
ไปเที่ยว ยังไงอปันอยากไปที่ไหนไหมเที่ยว
อยากไปดวงจันทร์ <laughs> แล้วก็อยากไปเที่ยวรอบโลกค่ะ ก็คือหนึ่งในความไม่ใช่ความฝันแต่สิ่งที่อยากทำหนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงมีเหมือนกันคืออยากเที่ยวรอบโลกค่ะ คือเหมือนตามอาจจะเป็น backpack ไปเมืองนี้บ้างหรือว่าแบบก็คืออยากไปครบทุกที่เลยค่ะ
ก็สำหรับหนูก็ไปที่ไหนก็ได้ที่ยังไม่เคยไปอยากลองไปให้หมดเลยค่ะ ก็แบบไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ได้หรืออยากไปพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ
ของซิกเป้าหมายในการท่องเที่ยวก็ยังคงเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ ยังอยากไปอีกหลาย ๆ ครั้งเลย แล้วก็อยากลองไปที่ทางยุโรปสักครั้งหนึ่งเพราะว่ายังไม่เคยได้ไปแถบนั้นเลยค่ะ
どこか旅行したいですか？
あーえー、อยากไปสวนสนุกค่ะใช่
どどこタイでかアメリカでとか
えที่ไทยค่ะ
ที่ไทย
น่าจะน่าจะยังไม่เคยไป
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยไปเอ๊ะที่ไหนที่ไหนดีคะอาจารย์
ถ้าว่างเดี๋ยวพาไปแต่ไม่ว่าง
อยากไปบ้านพี่
บ้านผีสิง
ใช่
อยากไปบ้านผีสิง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ปันพาไป
ใช่อยากไปอยากไปบักพันด้วย
อยากไปกับ
ใช่
เขา request มา
อยากไปพันที่สุด
ที่สุด
ใช่
ก็พอดีเป็นคน ปกติก็เป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนค่ะแต่พอเป็นบ้านผีผีสิงปุ๊บ โอ้ยปฏิเสธได้ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ไป <laughs> ล้อเล่นนะ เดี๋ยวพาไปนะคะ
แต่ปันไม่เข้านะคะ
เฮ้ยออกสื่อไปแล้วนะเฮ้ยออกสื่อไปแล้วนะ
Miori คะอยากไปเที่ยว
สำหรับ Miori ใช่ไหม Miori ไม่รู้แต่เหมือนกับ Jennis ไปเออทุกที่อยากไป อยากไปเที่ยวอืมอยากไปเที่ยว
recommend เมนูของกินที่อยากให้มีใน theater
recommend เมนูที่อยากให้มีใน theater
เราเราจะได้กินด้วยไหมคะ
เราต้องได้กินด้วยนะคะ อะไรดี เมนูกับเธียเตอร์เดนานิโอเลเลโกนังกะ
Miori ชอบเนื้อ
เนื้ออ๋อ
เนื้อ
สเต็ก
ไม่เนื้อเนื้อปกติที่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทั้งหมด
เนื้อทั้งหมด
เนื้อทั้งหมด เออค่ะ <laughs> เนื้ออะไรก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาเนื้อจระเข้มาให้กินกินไหมเขาก็ได้
ครกก็ได้เลยเออน่าจะ ไม่รู้
โทษทีโทษที
ตอนนี้ไก่ชอบ ไก่ชอบ
แล้วถ้าไก่ตอนนี้ยังแบบมีชีวิตอยู่อะ
ไม่ชอบ
何を
えー
メニューか
อยากบิงซูค่ะ ใช่
ยาก
เพราะว่าสมาชิก BNK ชอบที่สุดค่ะทั้งหมดทุกคนชอบที่สุด
เชอเหรอเชอเชอขอขออะไรดีอะชอบกินหลายอย่างมากเลยอะ
เออ
ขอขนมหวานนะคะ ขอแค่แบบมีเค้กขนม
โอ้
ใช่
บิงซูอะไรก็ตาม
เจ้าแม่ขนมหวาน
ไอศครีม
คาเฟ่
พาเฟ่ soft cream
อืม
ไล่มาให้หมดนั่นแหละค่ะ ขอแนวแนวรสชาตินมนม cookie and cream อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
ใช
โอ้โห่
พลังแหล่งพลังงานก่อนขึ้น stage ค่ะ
<laughs> อ้วนแน่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ของเซกอยากให้เป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ เพราะว่า
โอ้ย
แบบจริงๆแล้วแถวๆที่ซ้อมเราก็จะมีร้านขายน้ำเต้าหู้ใช่ไหมล่ะ แล้ว member ก็จะชอบหิ้วกันมาคนละถุงสองถุงอย่างเงี้ยบางทีก็อยากกิน ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีในคาเฟ่ก็ดีนะอร่อยดี
ทำไม เบาเบา
ไม่รู้
โอ้ยอยากให้มีให้มีปลาดิบค่ะเอ้ยมีปลาดิบมี เอ่อมีบุฟเฟ่ต์ผลไม้อะไรอย่างงี้เอ้ยเมื่อกี้นึก
โคตร healthy
ไม่ผลไม้ก็แบบมันมีของคาวแล้วของหวานแล้วอ่ะมีของหวานเอ้ยมีผลไม้บ้าง
อ๋อ โอ
อยากให้มีอยากให้มีโอเด้งด้วยอ่า
้ ทำไมของกินเราคึกคืนจัง
ขอของรอสันนะคะ
ก็ของหนูอยากให้มีแบบเหมือนส่วนตัวหนูคือชอบอะไรที่แบบเป็นผลไม้ผลไม้ เช่น ไอไม่แบบไอไอติมไอติมที่ไม่ใช่เป็นรสผลไม้ไอติมรสธรรมดาแต่ว่าเป็นโรยผลไม้หรือว่าโรยอะไรต่างๆหรือว่าเป็นแบบน้ำผลไม้ปั่นที่ไม่ใช่เพื่อสุขภาพอะค่ะที่มันกินแล้วหวานๆอร่อยอร่อยเบอร์รี่อะไรพวกนี้ค่ะอยากให้มี